สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับไปเอาของฟรีของดีมาใช้กันอีกแล้วนะครับ quest ฆ่านกอาเจนทวิตนะครับวันนี้แหละน้องเราจะมาทำ quest นี้กันนะเพราะว่า quest นี้นะครับถ้าเราสำเร็จ quest ได้นะครับเราก็จะได้รางวัลเป็นอานนกยักษ์นั่นเอง นี่นะครับ quest นี้เลยกดสตาร์ทไปเลยนะครับพี่อันโลก็เกะกับพี่อันโลอันโลอันโลจ๋าอันโลอันโลอ่ะมี2ตัวแต่พี่ save เลยน้อง ถ้า armor 200กว่าพี่เอาโอ้โห286ถือว่าสูงจัดน้องๆไม่ต้องรีใหม่ ไอ้หมอนี่ เฮ้ยชิบหายแล้วพี่สลบ งานหยาบอยากจะฝากช่องเพื่อนของพี่การไว้นะครับชื่อช่องคุณ KCH นะครับทำเกี่ยวกับเกม Ark Survival นะครับของ PC นะถ้ายังไงก็ฝากน้องๆนะครับช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะถือว่าเป็นพันธมิตรกันนะครับน้องๆจ๊ะเอ๋สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Happy นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Mobile นะครับน้องๆก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับไปเอาของฟรีของดีมาใช้กันอีกแล้วนะครับแล้วก็ของฟรีสำหรับวันนี้ที่พี่การจะพาน้องๆไปเอานะนั่นก็คืออานของเจ้านกยักษ์นั่นเองซึ่งพี่การมีนกยักษ์แล้วนะครับอย่างที่น้องๆเห็นนะที่เราไปจับมานะครับ435นะสำหรับเลเวลมันแต่ว่าพี่ไม่มีอานนะครับแล้วก็ขี้เกียจ craft ด้วยดังนั้นวันนี้พี่ก็เลยจะพาน้องๆนะครับไปเอาอานนกยักษ์แบบฟรีๆมาใช้กันนะครับแล้ววิธีไหนบ้างนะครับที่จะสามารถไปเอามาได้นะฮะวิธีที่1นะครับมันก็ลำบากนิดหนึ่งนะต้องไปเอาในถ้ำเยตินะครับก็คือจาก airdrop แดงนะซึ่งวันนี้พี่จะไม่ไปเอานะครับเพราะว่าวันนี้พี่จะพาน้องๆนะครับมาทำ quest ฆ่านกอาเจนนะฮะน้องๆได้ยินไม่ผิดครับ quest ฆ่านกอาเจนทวิตนะครับวันนี้แหละน้องเราจะมาทำ quest นี้กันนะเพราะว่า quest นี้นะครับถ้าเราสำเร็จ quest ได้นะครับเราก็จะได้รางวัลเป็นอานนกยักษ์นั่นเองซึ่ง quest นี้นะครับเราจะรับได้ประมาณตอนเลเวล65นะครับน้องๆนี่นะครับน้องๆมันก็จะเป็น quest สังหารเจ้านกอาเจนทวิตอันนี้นั่นเองนี่เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอ cap ภาพจอก่อน แชป นี่แหละครับน้องๆคือ quest นี้เลยกดสตาร์ทได้เลยนะครับเราจะต้องปลดล็อกนะครับปืน M16 นะครับเราก็ลูกกระสุนของมันด้วยนะครับน้องๆไปปลดล็อกปืนกันเลยสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับเราจะสามารถปลด ล็อกให้มันได้นะครับก็ประมาณช่วงเลเวล58นะแต่ quest จะมาประมาณช่วง63นะครับนี่นะหลังจากปลดล็อกนะครับ engram ของปืน M16 แล้วก็ลูกกระสุนของมันแล้วนะครับน้องๆเราก็จะสามารถรับ quest นี้ได้นะครับนี่นะครับ quest นี้เลยกดสตาร์ทไปเลยนะครับหลังจากกดสตาร์ทแล้วนะครับน้องๆเขาก็จะให้เรานะครับสังหารนกอาเจนทั้งหมด5ตัว เรามาเริ่มตัวที่1กันเลย เปิดไปเลยนี่ พี่แรงอยู่แล้วอุ้ยไม่ใช่สิฆ่าทั้งหมด8ตัวนะครับน้องๆไม่ใช่ปัญหา8ตัวเหรอ8ตัวเหรอจัดไป2ครับน้องๆ จัดไป2ปักปักปักนกพี่มันแรงอยู่แล้ว ปากปากจัดไป3ครับท่านผู้ชม เอาละเสร็จเราไป3แล้วนะครับน้องๆเลเวลพี่ up ด้วยว่ะเอ้ยเดี๋ยวขอ up level ก่อนนะครับน้องๆคือตอนนี้แบบจัดหนักจัดเต็มมาเลยนะครับสำหรับนกกลุ่มพี่นะพี่ขอ up เป็น speed ก่อนนะครับจะได้แบบบินเร็วๆนะโอเค นู่นอีกหนึ่งตัวไปจ้า นกพี่ต้องบินต้องเร็วต้องแรงนะฮะ คือแบบต้องตอบโจทย์นะครับสำหรับอาเจนตัวนี้ทั้งเร็วทั้งแรงนี่ไงทั้งเร็วทั้งแรง บอกแล้วเร็วแรง หิวเลือดด้วย เอาละน้องๆนี่ไปตามลูกศรเลยนะครับไปแล้วจ้า ชมเวฟคือพี่จะจัดการให้หมดนะครับจนกว่าจะเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับพี่ค่อย save นะเพราะพี่จะรีเอานะครับน้องๆ armor สูงๆด้วย นี่ เราจะเอา armor สูงๆด้วยมา จัดให้หมด ยังไปกี่ตัวแล้วไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> มันอยู่ในอีก ไหนวะเอาเงาตัวเองบ้าเอ้ยหลอนเงา เอา คาโน่ก็เกะกะพี่ คาโน่ก็เกะกะพี่อโลก็เกะกะครับอโลก็เกะกะพี่อโลก็เกะกะพี่อโลอโลอโลจ๋าอโลอโล อโลก็เกะกะน้องๆ level up อีกแล้วนะครับสำหรับเจ้านกอาเจนกลุ่มพี่ buff speed ไปโอ้โหติดสถานะเลือดไหล มาตัวที่เท่าไหร่ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้เอาละน้องๆน่าจะเหลืออีกแค่ตัวเดียวนะครับน้องๆพี่ไม่ชัวร์นะมันทั้งหมด8ตัวนะครับแต่ว่าพี่จัดการไปกี่ตัวแล้วเนี่ยไม่แน่นไม่มั่นใจนะครับเพราะว่ามันใกล้จะเต็มหลอดแล้วอะแปลว่ามัน น่าจะประมาณเกือบ8ตัวแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวพี่จะ save ก่อนนะครับก่อนจะไปสังหารเจ้าตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายอยู่ทางนี้ไปตามลูกศรกันเลย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า อ่ะโอเคมี2ตัว อ่ะมี2ตัวแต่พี่ save เลยน้อง คือยังไงก็เสร็จพี่ไอ้2ตัวเนี้ยบอกเลยไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> มันไม่รอดอยู่แล้วน้องด้วยความที่นกของพี่มันเป็นนกที่ต้องบอกว่า มีความโหดนะฮะบอกเลยบอกโหดบอกเลยโหดมาก <laughs> มีความโหดมากนะครับน้องๆดังนั้นบอกเลยว่าจะอยู่กี่ตัวก็ไม่รอดพี่บอกเลย <laughs> จะอยู่กี่ตัวก็ไม่รอดนะครับ นี่ดูซิดูซิ ความ ด้วยพลังแห่งแสงแกไม่รอดหรอกทั้งสองตัวเลย เรียบร้อยน้องๆเหลือตัวเดียวจริงด้วยตัวนี้แถมตัวนี้แถมมาดูกันรางวัลนี่ไงอานกยักษ์ แชปถ่ายรูปไปก่อนได้มาแล้วมาดู armor กัน ถ้า armor 200 กว่าพี่เอา โอ้โห286ถือว่าสูงจัดน้องๆไม่ต้องรีใหม่ กด manual save อย่างเร็วเลยครับน้องๆโอ้โหแต่ถ้าน้องๆได้แบบ armor ไม่เยอะขนาดนี้นะ286ถ้าน้องๆได้แบบ armor ไม่ได้สูงขนาดนี้น้องๆสามารถรีใหม่ได้นะเพราะน้องๆ save แล้วนะครับถ้าตามมี่นะ <gasps> โอ้ยแต่พี่ดวงดีว่าน้องๆ286 oh my god คือแบบโอ้โห คือโคตรแรงอ่ะอันนี้แรงจริงนะครับน้องๆ200โอ้ยไม่ใช่แรงดิหูพูดผิดหูลิ้นพันกันเลยทีเดียว286นี่ถือว่าอึดถึกทนมากๆนะครับสำหรับ armor นะที่สูงขนาดนี้นะครับน้องๆโคตรคุ้มอ่ะบอยบอกเลยนะโคตรคุ้ม ได้มาแล้วนะครับสำหรับอานนกยักษ์นะครับคราวนี้ก็เอาไปใส่ให้นกยักษ์ของเรากัน มานี่สิมานี่สิมานี่สิ นี่เท่านี้เราก็มีนกยักษ์ <laughs> มีนกยักษ์ขี่แล้วน้องๆแต่ว่าเราต้องนะต้องไปจับอีกตัวให้ใจดี <laughs> ใจดีต้องไปจับอีกนะครับน้องๆตอนนี้เราเรียกไอ้เจ้าเล็บยาวของเรามาหายังมาแล้วเดินมานู่นนะครับน้องๆเรียบร้อยน้องได้มาแล้ว เฮ้ย แจ๋วโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาสร้อยมาใช้ก่อนกด unclaim จึ๊บแล้วกดเคมจ้าอ่าฮะกด stop กด attack target แล้วสร้อยมาให้กิฟฟินก่อนเพราะว่าต้องใช้ความเร็วของกิฟฟินนะครับน้องๆนี่ไป เฮ้ย โคตรตึงเดี๋ยวพี่เอาของออกมาจากนกอาเจนยังเช็คก่อนเช็คก่อน เช็คก่อน โอ้โหเอาของมาแล้วแต่ว่าของในตัวอาเจนยังเหลือเพียบเลย <laughs> โอเคครับน้องๆนี่ถ้าใส่สร้อยแล้วบอกเลยว่า สบายสบายกิฟฟินเราก็จะโหดขึ้นนะครับความเร็วโอ้โห hypo speed นี่พี่มาแล้วน้องๆเฮ้ยแจ๋ว ใส่ไปดิเท่านี้นกยักษ์ของพี่ก็สามารถใช้งานได้แล้ว โอ้โห บอกเลยน้องๆมันต้องไปหาเพศตรงข้ามมาผสมนะ <laughs> มันต้องมีเพศตรงข้ามมาผสมนะถึงจะดีนะตอนนี้ก็ เท่าไหร่วะตัวนี้มันเพศอะไรเนี่ย เพศเมียไอ้เพศผู้นะครับน้องๆพี่ต้องไปหาตัวเมียมาผสมพันธุ์แล้วล่ะโอเคเพิ่งผ่านไป7 นาทีเองอ่ะ เวลาเหลือทำอะไรดีอ่ะน้องๆเวลามันเหลือ เอาไงดีวะเวลาเหลือ โอ้โหเวลาเหลือท่านผู้ชมเพิ่งผ่านไป7 นาทีเองสำเร็จภารกิจแล้วว่ะ ผ่านไป7 นาทีสำเร็จภารกิจแล้วปั๊บเก็บไข่ไอ้หมอนี่มากิน <laughs> พี่ขอกินไข่มันก่อน โอ้โหเพิ่ง7 นาทีเองอ่ะน้องๆพี่ผ่านภารกิจแล้วอ่ะโอเคเวลามันเหลือครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอบินไปที่เสาแดงเลย เวลามันเหลือไงขอไป survey หน่อยนะครับ ไปด้วยกันไหมล่ะน้องๆเดี๋ยวกด manual save ก่อน ตึก อ่ะโอเคน้องไปเสาแดงกันดีกว่าครับถามว่าพี่จะพาน้องๆไปทำไมที่เสาแดงคือนะพี่เจอไอ้เจ้าเล็บยาวไว้นะครับไม่รู้ว่ามันยังอยู่เปล่านะถ้ามันยังอยู่นะครับช่วงเวลาที่เหลือก็จะพาน้องๆจับเลยนะอยากได้มากเลยเล็บยาวตัวผู้นะครับเรามีเล็บยาวตัวเมียแล้วไงคือ เอาจริงๆคือไดโนเสาร์อ่ะน้องทุกสายพันธุ์แหละถ้าน้องๆอยากจะใช้งานเขาได้แบบให้เต็มประสิทธิภาพนะครับหนึ่งเลยนะครับน้องต้องผสมพันธุ์ขั้นแรกเลยต้องผสมพันธุ์แล้วก็ทำ imp ให้กับเขานะครับเพราะว่าการทำ imprint จะเพิ่ม status ให้เขาแบบมากด้วยแล้วก็เวลาเราขึ้นมาขี่ก็จะแบบ ได้ status ที่มันดีมากด้วยนะครับน้องๆนี่แหละคือเหตุผลนะครับที่พี่อยากให้น้องนะครับ ผสมพันธุ์นะครับลูกไดโนเสาร์นะตอนนี้พี่ก็มีนะครับสิ่งที่อยากจะทำอยู่ในใจนะครับนั่นก็คือหนึ่งเลยหากริฟฟินนะครับมาผสมพันธุ์นั่นก็คือเพศตรงข้ามและนามสกุลเดียวกันนั่นเองส่วนอีกหนึ่งอย่างนะครับที่พี่อยากจะทำเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือการจับเจ้าเล็บยาวแล้วก็นกยักษ์นะครับมาผสมพันธุ์กันอีกนั่นเองคือสิ่งที่พี่จะทำนะในอนาคตนะครับมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่นี้นะครับน้องๆมันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่พี่จะทำนะแล้วก็สิ่งที่ทำให้พี่แบบต้องใช้เวลาในการเล่นเกมนี้นานมากๆนั่นก็คือการผสมพันธุ์นั่นเองเพราะว่าการผสมพันธุ์น่ะมันจะทำให้สิ่งมีชีวิตของเรามันโหดขึ้นนั่นเองดังนั้นพี่จะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้นะครับคือไอ้จับน่ะมันจับง่ายอยู่แล้วครับน้องๆแต่ว่าการที่จะใช้งานมันได้แบบเต็มประสิทธิภาพน่ะมันต้องผสมพันธุ์นี่ไงอย่าบอกนะว่าไอ้300ตัวนี้ยังอยู่ ขอเช็คหน่อยดิ เอ้ยนี่ยังอยู่ ใช่น้องนี่ไงสีขาวด้วย ใช่เลยตัวนี้ครับน้องๆที่พี่อยากได้ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่จะจับมันฮะน้องๆพี่จะสร้างกระต๊อบพี่ก็จะจับมัน เฮ้ยโอ้โหไอ้แรปเตอร์แกนี่มันทะลึ่งแกนี่มันหาเรื่องตุยซะแล้วไปกัดมันเดี๋ยวก็ตุยหรอกโอเคเดี๋ยวเราจะเอาแทรชมานะครับแล้วก็เอาลูกดอกลงมาด้วย แล้วก็เอา แทชลูกดอกนะครับแล้วก็ อย่างอื่นไม่มีนะฮะอย่างอื่นพี่ต้องฟาร์มเองหมดเลยนะครับโอ้จะ มาฟาร์ม จึบจึบจึบ เราต้องสร้างกระต๊อบเพื่อนอนเฝ้ามันนะฮะน้องๆนี่งับงับ งับ สร้างกระต๊อบไปนอนเฝ้ามัน อับปับปับปับ ปับตึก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 แฟบ กระต๊อบต้องมาแล้ว ถ้าเรานอนเฝ้ามันนะครับรับรองว่าเราจะจับมันง่ายขึ้นไง <laughs> เราต้องมานอนเฝ้านี่ นอนเฝ้าไดโนเสาร์ของเรา โอเค กระต๊อบต้องมาแล้วน้องๆกระต๊อบกระต๊อบ กระต๊อบกระต๊อบ ขาดหนัง ไอ้ถ้าไปตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ฮะเช็คก่อนเช็คก่อน เผื่อของดี อาจ้า45เฮ้ยแต่ว่าเหมือนว่าพี่ลืมเอายาคูณ10มาหรือเปล่าวะ อุ้ยเอามาถังหนึ่งพอดีรอดไปเกือบแล้ว คืออู้ใจหายใจคว่ำน้องๆพี่นึกว่าพี่ลืมมาคือถ้าลืมมานี่ว้าวุ่นเลยนะครับยาคูณ10โอ้โหบอกเลยว่างานเข้านะ ชอบลืมด้วยนะประเด็นนะยาคูณ10เนี่ย มันต้องมาให้พี่นอนเฝ้านี่นี่ มันต้องให้พี่นอนเฝ้านะ เอาละน้องๆเราจะนอนมันเฝ้ามันเลยนี่ นอนเลย อ่ะเรียบร้อย นอนเรียบร้อยคราวนี้ก็ จะอะไรล่ะครับนอกจากยิง <laughs> นี่ลอยไปใกล้ๆมันเลย ไอ้หมอนี่มาบินตัดหน้า โอเค <laughs> เราก็มาฝั่งนี้ครับน้องๆลอยมาฝั่งนี้ แล้วเราก็ยิงมัน อุ้ยเดี๋ยวดู ไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ เฮ้ยชิบหายแล้วพี่สลบงานหยาบ สวยเร็วน้องๆสวยเร็ว เฮ้ยกิฟฟินพี่จะตายไหมเนี่ย กิฟฟินพี่คงไม่ตายพี่คงจะตายก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่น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 กิฟฟินพี่ตายแน่เลย ไหนไหน passive หลับไอ้หนูหลับ หลับ หลับ หลับเร็ว โอ้โหไม่หลับไอ้หมอนี่เล่นเราสลบไปแล้วรอบนึง เอ็งน่ะสลบบ้างดิไอ้ชิปเอ็ง เอ็งจะไปไหน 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 ไม่ให้ไป แกจะไปไหน ไอ้หมอนี่ ยังอีกยังไม่หยุด หลับแล้วหือเล่นพี่จะเกือบตุยเลยน้องๆโอเค หือมืดพอดีเลยใส่ยาคูณ10ครับแล้วก็ ขอลงทุนใช้ kibble ในการจับมันเลยนะ มันกิน kibble ของเจ้า เมกาโล เดี๋ยวเมกาโลเมกาโลเมกาโลเมกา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 นี่มัดช็อป เมกาโรเมกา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 นี่ไงเมกาโรซอรัส จัดมา3ก้อนครับน้องๆพี่ว่าน่าจะเอาอยู่ บับ ปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊กโอ้โหขาดนิดนึงไอชิปปิง <laughs> เฮ้ยน้องเบอร์รี่ เฮ้ยขาดนิดนึงน้องๆตายแล้วตายแล้ว เอาเบอร์รี่มาแล้ว <laughs> ขาดนิดนึงครับท่านผู้ชมไอ้บ้าเอ้ย เบอร์รี่ต้องเข้าแล้ว ขาดนิดนึงดูดิไอ้บ้าเอ้ย เบอร์รี่เติมเบอร์รี่เติมเบอร์รี่ พอไหม ปึ๊ก ปึ๊กโอ้ยพอปึ๊ก <laughs> เอ้ย3 เม็ดไม่พอ อ่ะเรียบร้อยได้มาแล้ว นี่เล็บยาวตัวผู้ status 689 นะครับน้องๆก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียว <laughs> นี่ได้มาแล้วนะครับพูดว่าอยากได้ก็ต้องได้นะครับน้องๆตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าเล็บยาวนะอือหือพี่บอกเลยว่าของแท้ พากลับบ้านสิโอ้โหเล่นพี่จะกับตุยไอ้หมอนี่อือหืออย่าว่าแต่เราเลยกิฟฟินของพี่เป็นไงบ้างเนี่ย อือหืออาการสาหัสไหม โอ้โหเลือดหายไป 2,000 <laughs> เอ้ยหมดเลยนะครับแย่เลยถ้าเกิดแย่น้องๆนี่ภารกิจของพี่ในวันนี้ก็สำเร็จลุร่วงนี่ EP หน้าไม่ต้องถามว่าทำอะไร <laughs> ลูกเล็บยาวบักสีต้องเข้าตลาดไทยแล้วEP หน้านะครับพี่จะพาน้องๆมาทำลูกเล็บยาวบักสีกันนะครับน้องๆเฮ้ย เพราะว่าพี่นะมีแอมเบอร์พอไงนี่ไง ฟีโรโมนตุ๊ดู นี่ มันใช้ฟีโรโมนนะครับอันนี้สีเขียวเพราะมันเป็นสัตว์กินพืชในราคา30แอมเบอร์เราก็สามารถทำบักสีได้แล้วน้องๆว้าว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 ได้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าเล็บยาว <laughs> ของเทของดีจะฟาร์มกันเลยทีเดียวโอ้ โอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับภารกิจของพี่เกินก็สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะครับอีกหนึ่งภารกิจนะครับวันนี้เรามาทำกัน2ภารกิจนะครับภารกิจที่1ก็คือจับนกยักษ์นะฮะแล้วก็ภารกิจที่2ก็คือจับเจ้าเล็บยาวนะครับได้ทั้ง2ตัวเลยนกยักษ์ก็ได้เล็บยาวก็ได้ชีวิตมันช่างจะดีเหลือเกินน้องๆ <laughs> หมดเลยวันนี้มันเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับน้องๆโอเคสำหรับวันนี้พี่การก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับน้องๆว้าวนกยักษ์เกิดพอดีเลย210เลเวลน้อยไป ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้น้องๆนะครับช่วยกันกดไลค์นะฮะกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับอยากจะฝากช่องเพื่อนของพี่การไว้นะครับชื่อช่องคุณเคน CH นะครับทำเกี่ยวกับเกม Ark Survival นะครับของ PC นะถ้ายังไงก็ฝากน้องๆนะครับช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะถือว่าเป็นพันธมิตรกันนะครับน้องๆแสดงน้ำใจรักกันรักกันนะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับน้องรักของพี่แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะวันนี้พี่การต้องขอลาไปก่อนโอ้โหไปกับความมืดแล้วกันนะแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไหนวะ ไอ้นกยักษ์แกอยู่ไหนฉันมองแกไม่เห็นนะ มันอยู่ไหนครับ เออวะมันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ <laughs> มองไม่เห็นมือตื้อ